มีชื่อไหมคุณหนู ชื่อหมูปิ้งดีไหม ข้าวเหนียวหมูปิ้งเข้ากันดี
สวัสดีครับ ผมชื่อหมูปิ้งครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อศิวพรพงษ์สุวรรณนะคะ เป็นผู้กำกับเรื่องข้าวเหนียวหมูปิ้ง ผลงานก่อนหน้านี้ก็เป็นโปรดิวเซอร์หนังเรื่องสยิวเฟก เอ็กแมนแฟนพันเอ็กแล้วก็เฉิมค่ะ สำหรับเรื่องข้าวเหนียวหมูปิ้งนี้ก็คือว่าเขียนบทเองกำกับแล้วก็ตัดต่อด้วย
อืม คนเยอะจังเลย หิวก็หิว ไม่มีใครสนใจเราเลย ฮะ
ก็เป็นเรื่องของเด็กคนหนึ่งที่ชื่อข้าวเหนียว เอ่อ ถูกพ่อแม่ทิ้ง แล้วก็วันหนึ่งเนี่ย คือพ่อแม่ทอดทิ้งแล้วก็พาไปอยู่บ้านญาติ แล้วน้องเขาก็จะแบบเหงาๆมาก เป็นเด็กเหงาๆอะไรเงี้ย วันหนึ่งก็ ไปเจอลูกหมาตัวหนึ่งชื่อหมูปิ้ง
มีชื่อไหมคุณหนู ชื่อหมูปิ้งดีไหม ข้าวเหนียวหมูปิ้งเข้ากันดี ไปอยู่บ้านน้าเล็กอย่าดื้อนะ ข้าวเหนียวจะเลี้ยงให้ดีเลย เลี้ยงดีกว่าคนอื่นที่เลี้ยงข้าวเหนียวอีก
ชื่อเกณฑ์นวรัตน์เตชะรัตนประเสริฐในเรื่องรับบทเป็นข้าวเหนียว เป็น ข้าวเหนียว
ด้วยรัก ที่ทำให้เธอและฉันอยู่ด้วยกัน ไม่เคยเปลี่ยนผันไป ก็เพราะรัก ที่ทำให้เรามีทุก
ก็เป็นฉากที่แบบ คือตอนตอนที่ให้หมาหลับอย่างเงี้ยแล้วคือ เราก็ต้องรอหมาหลับอีกอะไรอย่างเงี้ยก็มันก็ลำบากเหมือนกันที่จะให้หมาหลับมั่งหมาตื่นมั่ง
เป็นฉากที่ หมากับเด็กต้องนอนหลับด้วยกันอะไรเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นธรรมชาติมากๆ คือว่า เราจะรู้เวลาหลับเวลาตื่นของหมาก็จะกำกับง่ายขึ้น คือรู้ว่าเนี่ยอีกสักพักหนึ่งเดี๋ยวหมูปิ้งจะหลับแล้วแบตจะเริ่มหมดอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะแบบให้เกรซนอนลงที่พื้น เออเป็นแบบเหมือนโรงยิมโรงเรียนอะไรเงี้ย แล้วก็เอาหมูปิ้งอ่ะมาวางไว้บนตัวที่ท้องเกรซ แล้วสักพักหนึ่งก็แบบรู้แล้วว่าเดี๋ยวเขาจะหลับ เขาจะเลื้อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วก็หาจังหวะ หาที่เหมาะแล้วก็หลับเอง แล้วก็ภาพจะแบบ มันจะเป็นแบบภาพแบบ one shot อ่ะ ลูกหมาจะค่อยๆเลื้อยข้ามตัว แล้วก็ ลงมาหาที่หลับเองข้างๆเกรซซึ่งแบบน่ารักมากๆ เป็นแบบภาพที่แบบเป็นธรรมชาติมากๆ
ปิ้ง
อ้าวมาแล้ว ขอกินหน่อยนะ
ฉากที่ ข้าวเหนียวกลับมาจากโรงเรียนและซื้อหมูปิ้งมาฝากลูกหมาคือมาฝากไอ้เจ้าหมูปิ้งเนี่ย แล้ว ตัวหมูปิ้งจริงๆเนี่ยลูกหมาตัวเนี้ยมันจะชอบกินหมูปิ้งมาก แล้วก็ถ้าหากว่ามันกินอะไรก็ตามเนี่ย ไข่ที่ปากมันมันจะไม่ปล่อยคือเป็นหมาแบบกัดไม่ปล่อยอะไรเงี้ยไม่ให้ไม่ให้อะไรเงี้ยทีนี้พอตอนกำกับเขาเนี่ยก็ให้เกรซ ให้หมูปิ้งมัน แล้วพอมันกัดปั๊บเนี่ยเราก็จะรู้ว่าถ้าเกรซยื้อๆเนี่ยมันจะไม่ปล่อย พี่ก็เลยให้เกรซเนี่ยยกยกไม้หมูปิ้งขึ้นแล้วปรากฏว่าเจ้าหมูปิ้งเนี่ยเขาก็ตัวลอยติดไม้ขึ้นมาเลยคือไม่ปล่อย ซึ่งเรารู้กันอยู่แล้วอะไรเงี้ย ก็จะฮากันมากในกองว่าแบบ เหมือนมาซีจีอะไรเงี้ย <laughs> ตัวลอยจากพื้นอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้ยร้อนจริงเลย นี่แต่วันเนี้ยมันเตียงเดียวเบียดเบียดกันไปก่อนนะ ไม่ได้ซื้อข้าวซื้อของให้เลยแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้นะไปซื้อที่นอนมาให้แต่มีที่นอนหมอนของตัวเองแล้วอ่ะต้องเก็บเองเข้าใจไหมจ๊ะ
ค่ะป้า
โอ้ย เรียกน้าสิ เรียกป้าแก่มากๆสวัสดีค่ะกะละแมค่ะพัชรศรีเบญจมาศนะคะ
น้าเล็กอย่าเพิ่งเอาหมูปิ้งไปปล่อยได้ไหม มันยิ่งไม่สบายอยู่ รอให้มันหายก่อน
ก็ได้แต่ข้าวเหนียวก็ต้องเข้าใจนะว่าบ้านเราเล็กกระจิตริดเลี้ยงหนูเอ้ย ขอโทษว่ะ ขอโทษเลี้ยงหนูเบา
ครับ คือน้องเกรซเนี่ยเจอวันแรกก็งงอย่างหนึ่งว่า เฮ้ย เด็กคนนี้ ไม่สามารถอยู่นิ่งได้เลยคือวิ่งไปมาโดดขึ้นเตียงวิ่งมาเอาจะกินขนมพี่ปะทำผมปั๊บภายในห้านาทีหัวยุ่งได้เหมือนเดิม แล้วก็ถามเกรซว่าเฮ้ยเกรซทำผมทำไมได้ผมทำไมตั้งนานเพราะมันกลิ้งไปมาแล้วหัวฟูเหมือนเดิม ถ้าพยายามแต่งหน้าและทาปากให้เกรซ เกรซก็พยายามกินลิปมันหมดเลย ก็บอกว่าแต่งหน้าทำไมเนี่ย แล้วอะไรแบบว่าลิปกลอสมันเป็นสีๆแล้วมันอร่อยเลยเขาก็จะเลีย เธอจะกินหมดทุกอย่าง เธอก็จะชอบนำเสนอเอ่อการทำลิ้นสี่แฉกห้าแฉกก็ได้อะไรเงี้ย แล้วก็มีเอ่อความสามารถอีกหลากหลายที่เธอนำเสนออยากแบบว่าชอบทำให้ดูอะไรเงี้ย
ชื่ออะไรเราอ่ะ
พี่ข้าวเหนียว แล้วพี่ล่ะ
ชื่อเขาดิน
สวัสดีครับ ผมเฉลิมพลที่คำพรธีรวงศ์ครับ แจ็คครับ character ของเขาดินนี่ก็จะประมาณ ซ่าๆหน่อยแล้วก็แบบไปชอบ ชอบผู้หญิงที่ตัวเล็กๆมั้งครับ
มีแฟนหรือยังกับเราอ่ะ
ยังไม่มี
เป็นแฟนกันไหม
จะบ้าเหรอยังเด็กอยู่เลย
การร่วมงานกับน้องเกรซอะก็รู้สึกดีครับ น้องแกน่ารักดีครับ ทีแรก เล่นเออเลยผมนึกว่าเป็นผู้ชาย <laughs> แท้มาเจอตัวจริงก็น่ารักมากๆครับ